อ้าวหลังตัวมันอยู่กิน
เฮ้ยมาเถิดขนาดเพื่อนน้ำติงอยู่ฮะ ฮึบ
กบมันลง
นี่นี่นี่ถึงแล้วนี่
เลย
ถึงแล้ว
เอา
โอ้ยว่า
จันโอบอกจันโอว่าเบิ่งยังว่า
ถึงรีว่ะ
จานจาน
บ่แม่น
จานโอ้ ถึงแล้วนี่นี่
ถึงแล้วตัวหนึงนี่ถือกบเนี่ย กบ
กบกบ
ใส่เป็นกบวะ นี่แล้วขอว่าตวมตัวมตวมนะ
เออถึงตัวเดียววะมาเถิด โอ้ตัวนี้ร้อนนี่ตัวนี้รุดแล้วนี่
ใช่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 
นี่นี่
ว้าย เฮ็ดไอ้นี่
ปิ้ง นี่ปิ้ง
เอ้ย
นี่แล้วขอว่าตวมตัวมนะ
มาเถิดคือผู้ใส่ป่านะมาเถิด คือผู้ใส่ป่านะ
ป่าก็มีแล้วนี่
จักดังเลยเจ้าใช่นะ
เอาพี่น้อง
นี่เห็นไปได้ชาเห็นคือช่วงนั้นได้คุกนี่กันโย
มาเถิด บอบอส
บ่ดอก
สบายดีเนี่ย
เอาสบายดี
มาเถิดสบายดี
เจ้าเจ้า
เมื่อแน่นี่อุปกรณ์
โอ้ยอุปกรณ์มาตัดผมพี่น้องเอ้ยคุณ มูแบตเตอรี่ของบอบอสคักแท้
อืมคักเนาะ
อ๋อจ้ะ
เขากวนจีนอันนี้
<laughs>
ว่า ย่านได้ข่อย
จ้ะ
เจ้าเสียเบอร์ยัง
เห็ดน้ำบ่ได้แล้วแบบนี้
ไม่ชันเนาะ
นี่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 
เอาเบอร์ศูนย์
เบอร์นี้แหละ
เอาเบอร์ศูนย์เลย
มันน้อยพอเนาะมันสั่นเกินเอาเบอร์ตัวนี้ก่อนแล้วจังใช้เบอร์ ไล่ๆไปเนาะ
แม่นจังเล็มมัน
มันเด็กเสียงมัน
เอ
คันได้ส่งแบบข่อยหายากแล้ว
อ
ง่ายชุดหรือเปล่าฮะ
เบอร์นะ
บ่แล้วผู้ใหญ่ชุดตัวน่ะ
นี่แล้วเบอร์ใหญ่สุด
เดี๋ยวง่ายชุดเลย
บ
เบอร์ใหญ่สุด่มันก็ อันนี้นะตัดขมับก่อนตัวใหญ่แล้วเขาก็ตัดมันอื่นตัวใหญ่
เอาตัวนั้นแล้วบ่เถิด
บ่
นะ
นั่น
มันทีละขั้นตอนได้
ตัดง่ายอยู่ดอกเขามีเบอร์อยู่
อยากเอาบาทเดียวรถเนาะ
ไปบ่คุยเอาบ่เสือนี่หรือบ่คุยแล้วมันสิติดแดงเนาะ
อืมเอาเลยหรือแล้ว
อ่ะพี่น้อง
เออแล้วเจ้าจังลงไปตบในหนองเลย เอาจัดการบ่บอส
เดี๋ยวก่อนแม่เปิดคลิปก่อน
ตัดผมให้ ตัด
เอาไปได้ก็ได้ดอกแล้วแต่ช่างแล้ว
ฮะ
เดี๋ยวไปสร้าง
อย่าให้กันได้ตัดออกมาบ่รอนะ
ว้าย
เอาเด้อขออนุญาตเด้อ
ตัดผมมาแล้ว
มีแต่ขี้ตมท่านี่
สาวใบมานี่
โอ้ย
บ่จื้อนี่พอแห้งมัน
เฮ็ดชงปล่อยงอนบ่หรือบ่เฮ็ด
จานบอสสิเป็นโทษ
ส่งอันตีเมียบ่
เฮ็ด เฮ็ดทรงแบบ
<laughs>
คอยว่าบ่ปล่อยได้งอนนะ
เฮ็ดทรงเขมร
ส่งหลักไซเด้ส่งอัน
เฮ็ดชงวัยรุ่นนี่แหละเนาะ
กระเจ้าฮิตตะกี้อ่ะ
อาเจ้าวีก่อนในบ่ให้มันเหนียวก็ดอก
กระเจ้าเอิ้นส่งตีเมียส่งตีเมียเด้
วีวี
เฮ็ดทรงเขมรกำลังฮิตนะตุ
เออ
เอาผู้สาวยิกแม่ไปท่าน
โอ้ผู้สาวยิกแม่
เอาชงไหนนี่ทีมงาน
เอาทรงเอาทรงเขมรกำลังฮิตเลยก่อนวะ
ตัด ธรรมดานี่แหละบ่บอสเอาแบบเป็นๆธรรมดานี่ละ
เอาชงวัยรุ่นธรรมดาเนาะ
ทรงมัดจิก
เอาขักเลยนะ
บ่เอาได้ชงมาจิกค่อยๆนะ
คือเจ้านี่แล้วเท่
บ่ บ่เฮ็ดบ่เฮ็ด
เท่แฮงเลยนะ
อ้าว
เออเรามักหวีขึ้นเนาะจะหวีไปข้างไหน
ฮะ
หวีไปข้างไหนส่วนหลาย
ข้างนี้เร็ว
หวีขึ้นแล้ว
ชงเฮ็ดจิกเราอ่ะ
หวีไปไป
ไว้แล้วจะหน่อยขอไปเอาอย่างติ้วมาให้แล้วนี่
ไปขวา
มัดไปถือกันเนาะ
แม่นจอกคือกันรถ
เออมัดจิกคือกัน
จับไก่มาเลยได้อข่อย
จับไก่มาผูกแขนนะวะ
ตัดเองเนี่ยเนี่ย
อย่างน้อยค่อยคุก
ฮะ
ค่อยก็โซเสียอะไรใบใบคุ้ยสองใบผูกแขน
ตัดเองเนี่ย <laughs>
บ่บอสบ่ต้องใช้บีดอกบ่บอสเด้
เดี๋ยวพาว้าวได้ เหตุกันมันก่อนให้เนาะ
เจ้าจะให้แบดเบิดก่อนนะ
เออ
สบายลงได้หมัดมา
ถ้าเจ้าใช้บีเจ้าบ่ใช้เบอร์แหม
คือส่งสร้างมาให้แล้วในเด้อบ่บอส
เอ้ยคือบุเขานะ
ฮะ
บ่เข้าแล้วบ่บอสใช้เบอร์เด้
ส่งสร้าง เนาะบ่แพทย์
เออ
คือส่งสร้างมาให้แล้วเนาะ
เออ
ต้องให้พ่อลูกแพทย์อันนี้เอามา
จัดการโลด
ผู้คือผู้คือได้นะ
งามแล้ว
ขอจะใส่อันนี้ได้ขอยามันลาย
แม่นเฮาใช้เบอร์เอา
เดี๋ยวเด้อขออนุญาตเด้อ
เออจะจะถูขึ้นรถฮะ แต่เจ้าบ่มั่นใจแล้วเอาเบอร์ใหญ่ชุด
โอ้ยังพอลูกแพทย์
ก็เดี๋ยวตัด ตัดแบบมืออาชีพขนาดเนาะ
สิบ
อ้าว มืออาชีพได้คอยนี่จะว่าบ่แม่นมืออาชีพสิวะ ขั้นคอยบ่มีต้องเด้อดอก เนาะพ่อลูกแพทย์
แม่น
ซื้อเอาซื้ออยากได้นะมูจะซื้อวะผมเดือก็ดี
<laughs>
ตัดผมพี่น้องตัดผมให้อีเถิด
ตะกี้ข่อยก็ตัดเองเด้ยิงแว่นตัดเองโลดตะกี้
อ่าว้าวนะ
ผมฮะ
แต่กี้แต่ท่านได้เมียบัดได้เมียแล้วมีแต่เมียตัดให้
<laughs> บ่ดอกห้านตัดแล้วเดี๋ยวนี้
เขาตัดที่ห้านบ่
แม่น
มันจะตีมาได้
อืม
มันลายให้โตได้กันตีนะ ป้าตัว
หมดแล้วต้องเด้อเอา
จนพวกเขาเต้นลง
มันผมไม่เทิดแล้วบ่ช้าเนาะ
อ้าว
มันจะตีไง
เห็นว่าผมไอชิง
เพิ่นโดนใช้ กันไกรอัน
อ่าต่อ
ตัดงาไม้ ตกแต่งดอกไม้ลำนี่
นะ
ผมบ่สิง
จังเอาอยู่บ่
มันแข็งดิ
พอได้ต้องมีมิดตัดมาตัดทางเทิงเนาะพ่อลูกแพทย์ มันจะเข้าง่ายกว่าต้องเด้อเนาะ
แม่น
ต้องเด้ออาศัยตัดขอบมันง่ายเยอะ
ต้องเดินยังเอาบ่อยู่เลยเนาะ
เดี๋ยวผมเจ้า
บ่าวบ่ต้อง อันนั้นโลดได้
ฮะ
เอาเบอร์ใหญ่ชุดไล่ออกแล้วก็จังไปเล่มทรงบาดนี้
มันสั่นไปได้เหมือนใหญ่ชุดเลย พอลูกแพทย์ได้
บ่สั่นดอกข่อยว่า
ต้องให้พ่อแพทย์ จัดทรงมันจึงครับ
อ้าวพี่น้องเอ้ย
คอยเคย คอย
มีแต่ว่าเบิ่งบ่บอสตัดผมก่อน เนาะ
เคยตัดให้แต่ลูกซื่อๆเลยผู้ใหญ่คอยบ่ได้เคยตัดเลย
แม่นข่อยก็ตัดให้แต่ลูก
อ้าว
ตัดให้บ่าวกับไผ กลัวบ่าวกับไผสิให้ตัด
หึของข่อยสั่นอยู่นี่นะ
ผมเราบ่ยาว
เป็นไงทีมงาน พอแล้วว่าด้านข้างมันนี่คำพอแล้วไปเอาข้างให้มันสึกมือแล้วล่ะจะตัดทั้งเทิงก็จบละ
มันเป็นแล้วแบบ
อ้าว จะไปเห็ดกระโปรงงมไว้ได้เนาะ เออเห็ดคือกระโปรงงมนี่โย
สบาย บ่ตื้อได
เชื่อรถหนาข่อยตัดนะ หลอนอยู่แล้ว
งอผมงอไว้เนาะคือเก่าเนาะ
เราไม่เท่านะ
บ่
บอกเขาออก
ผม
เท่าก็เท่าไปตู้
ตัดว่าเขามีอยู่นี่
เกิดพวกคนนะแค่นี้ผมงอกไง
หืม <laughs>
เท่าก็เท่าแล้วเนาะ
บ่แม่นว่าเท้าบ่พื้นพวกผม
ผมผมจริง
มันเป็นน้ำกรรมพันธุ์อะไร เนาะ
โอ้จะโหลชาแนลปล่อยเลย ปล่อยยังมือเลี้ยวจะเที่ยงจะเที่ยงจะเที่ยง
นะทางนี้ได้บาท
พอแผ่นงอกลายได้ ขาวลาย
ต้องเกี่ยวกับต่อตอด
น้อง น้องว่าน้องอีกเนาะ
รุ่นหลาน
หลาน
เออ
ค่อยค่อยได้เป็นลูกเนาะ
ค่อยดิ ค่อยดิแพงยังเงินใหญ่กว่าเกิดก่อนค่อย
เห็น
ที่เล่นน้ำกันด้วยแต่ว่ามันใหญ่กว่าอยู่
เห็นเขาเกิด เกิดพร้อมคนนะแข้ง
อ่าแต่ต้องเดินเอาต้องเดินเนี่ยบอรถพอลูกแพทย์มานี่
มันฝืดแล้วเจ้าก็ปั้นนึกว่า
ต้องเดินเอามาอยู่เลยจะเอายังมาใส่ครับ
มัน อ่ะ มัน
ไกลๆนั่นตัดออกไหม
ก้อยแม่ก้อยเอาขึ้นเท่าละหน่อยไหม
<laughs>
มันเหนียวผมเหนียวแห้งเนาะ เห็นไหมเป็นอยู่ ฟาดต่อ
หาทีหาที
มาเป็น สองรูปได้กลับมาหาบางที บ่เห็นมารูปแรกบ่เห็นคอยก็ออกมาแล้วก็ ออกไปออกไปได้แล้วกลับมา ตามหาเห็นอยู่บ้านนั่น
เลยจนค้าเจ้า ไม่ว่านะ
ไม่ปล่อยยังบ่ปล่อยบ่ปล่อยนะ ขอยยังไม่ได้ปล่อย
โอ้ยต้องเดินบ่ได้ใจวะ
ปล่อย
ตัดแล้วอยากอยู่
ต้องเดินบนเขาบ่จาน
อืม ว่าผมแล้วมันบ่ได้ค่อยซาได้เนาะ บ่ได้ซาได้เทื่อบ่
ผมเนี่ย
ฮะ
ผมนะ
อ่ะ
ผู้และ ตั้งแต่เป็นทิศผู้และ
แต่จำจุกใส่พลอย หึจำจุกใส่พลอย เนี่ย
ไม่ยังไปว่าเสียงอันนี้ก้อย
จำจุกใส่พลอย <laughs>
อยากโอนนั่งเล่นนั่งเหี่ยว
ปาดไป แบตเตอรี่ยนสิเบิดแบตก้อนเนี่ยมันบุกเข้าอีหลีพวกนี้
อย่างนั้นไป
จุกใส่ละ
ว่าบ่
อ่ะ ขาดทีละเส้นสองเส้น
มันกลัวขนควายเลยชะเนาะผมนี่
มาเบิ่งก้มลง อย่าตีนะ ใส่ล้างก้อนบาท ตัดจอนขึ้นไปมันก็คืองอนเนาะไอ้เทิด
เดี๋ยวตัดเอาเองเนาะบ่จักจอนจังยังเลยแล้วอ่ะคือเลยก็เอาเลย <laughs> ได้เลยใกล้แล้วว่ามันลายลายอยู่บ่เลย
บ่ลายเลยตัดผม สองเด้อมันร้อนแล้วร้อนไปแล้วได้น้องพอลูกแพทย์ กวีมาทางนี้เด้อจะเอาเนาะ
อืม
เอาเบอร์ออกบ่บอดเลย กดกวดกว่ามันบ่ลายดอกบ่บอดบ่ทันได้ลายดอก
เพราะว่าเราใช้หวีเนาะ
ผมนะ เออคะแนนอย่าเห็นตกหวี มันสิไปลายใส่
นี่ครบแล้วนะเนาะเนี่ย
ครบเบิดแล้วต้องเด้อเนาะ
ปากบอกว่าตู้มันจะกินลิขสิทธิ์นะ
สั้นขนาดบาท
หืม
บอกสั้นๆแล้ว
พอดีแล้วบ่บอดเอาสั้นกว่าหันอีกได้
ฮะ เอาสั้นกว่านี้อีก
บ่เธอเพื่อเราจะได้ตัดตัวหนึง
ว่าบ่ <laughs>
อย่าตีนะ
เจ้ากล่องแล้วว่าบ่แล้วว่ะ มันจะแปลนเป็นได้บ่เถิดมันจะเย็น
มีคนรู้จักชื่อไผ่ใช่
ไหน บ่จักชื่อเจ้า
โอ้โหแล้วนี่พอรู้แพทย์
โอโอริโอ
บ่จัก เฮ้ย
เอิ้นไผ่โอริโอ โอริโอ
เขาเอิ้นน้ำขนมซื้อ
โอปีศาจ
เห็นเจ้าชื่อโอเลยก็ว่าโอโย
ตั้งคอยชื่อโอริโอหัน
อืม
อีนี้ล่ะแต่ปสองปสามมันก็ชื่อ
เอาโอริโอนี่ชื่อเรา
แสดงว่าชื่อแท้นะเนาะ
แม่โอริโอ อันนี้ตอนนี้กับเบาเทอร์กำลังดูเดือดเลย ไม่ยอม ตัดใจแต่ยอมตัดผม
สบายได้ซื้อเจ้าไปโดดหนองได้ตัดแล้วนะ
อืม
ลอลีบ่เทิดนี่ ตัดในชั้นเติมได้ ที่จงทั้งหน้าไว้มัดแล้วเอาใกล้มาบ่มือนี่พอแพทย์
อืม
ว่าได้ค่ะ
เอาไก่มาแล้วคอยเอาไผ่มา
โชว์โชว์ผูกจะได้ไปควายสองใบ
เราผูกกันแล้วไผ่กัน
ผู้ว่าบ่เทิดจะได้เป็นเที่ยวกับบ่บอส
อื่นเลยพูดว่าเอามานี่แล้วนะ
เจ้าวีไปทางนี้นะเนาะ
เออ
หมูคือต้องเดินกับตัดนะฮะ กว้างบาเดียวแล้วแม่นอัน
กันเดียวกันเลยเฮีย
เป็นเดินไปเลยเนาะ
ก้มลงอ่ะเบิ่งก้มลงเด้อ ก็จะถ่ายเอาแป้นกับคักรถนั่นนี่เนาะ
ฮะ
เอาแป้นกับคักรถงอนนะ
อ่า
ก้มลง
เขาบัดตัดได้หัวหนึงแล้วเขาซบไว้เลยได้เนาะพ่อแพทย์ซบด่างเลยเนาะ
ไปเบิ่งอยู่ ไปเบิ่งอยู่ก้มถึงแต่ตุ้มๆอยู่กินนี่ฮะ เอานานแล้วน้ำอ่ะ นี่ค่ะตุ้มๆนะ
โย ดีนะ
ป่าบอนบ่
แม่น โอ้ ได้ทีมงานกันเอ้าบอกไปสบายดี
โดยสบายดี
วันนี้ไปใช้
ถอนแขว เจ็บแขวแม่งนี่ฮะ
เจ้ บ่ย่าน
สามสี่มือเลย
บ่ย่าน เจ้านะ
ย่าน
ข้าเจ้าจะทอนแค้วนะไปลิ้นงานบุญงานอย่างละเฮ็ดทอนกวนเด้อ จบเขาทอนให้
โอ้ย เขาเห็นกะ
ย่านจะบอก
เขาเห็นเขาห้องปกล้ามาใกล้เขาย่านเหยียบตีน เนาะพอแพทย์
เอ้า พอน้องเพชร สวัสดี
โน้ยสบายดี
แทนเจ้าเหมือนนี่ว่าคือเอา
เดี๋ยวขออนุญาตก่อนได้บริคอยอัน
อย่าเว้านะ
คอยคลิปก่อน
เย็นงอนละบาดนี่เนาะ
สัมภาษณ์อันบ่าวคำไพ่ก่อน
สัมภาษณ์ออกมาไฟก่อนนะ
แม่นแต่ว่าแน่ในคลิปข่อยน่ะ
สิทธิลิขสิทธิ์วะ
ติดลิขสิทธิ์บ่วัด
พ่อแพทย์ ขออนุญาตเฮ็ดโปรคลิป
เอ้า เบิ้งมีน้ำเย็นด้วย คอยเอาขวดน้อยเด้อมาไว้เย็นกินเด้อนี่
พ่อแพทย์ขออนุญาตเฮ็ดโปรคลิปบ่
เจ้าว่ามานี่ตุ๊ทำไม
เห็นยังอันนี้
มิสตัน
เจ้านะเจ้าไปนี่บ่จึงจึงช่วยจึงเพชรนะ
มิสตัน
เบิ่งแน่จัดโอ้มาเบิ่งแน่เบิ่งแน่ลายมือนี่เบิ่งแน่ โอ้กูเสือ
เบิ่งสิ
พ่อแม่ให้มายังบ่พอใจยังไปเขียนเติม
เออโกนหนวดบ่
อย่าโทษโทษโทษ
เอ้า
ให้แล้วโกนเองรวดนวด
หนวดหรือโกนบาดนี่
อ่ะเบิ่งคอยแล้วก่อน
อุ้ยพี่น้องปองปายเอ้ยผู้ใดอันนี้ฮะ อย่าเอาแง่ขึ้นหูดังนะไร เอออันนี้โกนหนวดชื่อแง่ขึ้นหูดังป๊บ
เอาพ่อน้องแพทย์เจ้าสิลงคลิปก่อนบ่
เอาจนเมียบ่จื้อแล้วนะ
แม่น
บ่ต้องย่านมันบาดมันบ่บาดดอก ตัดคนดังพร้อมนี่อืม
มื้อนี้นะพ่อแพทย์จะแจ้งแบบนี้ ค่อยอาจจะได้เมื่อแต่สี่โมง นี่เด้อ เพราะว่าทางบ้านนะเพิ่น มีญาติมีญาติผู้ใหญ่ทางบ้านทางข่อยเสีย
โอ้ เสียบ่
เสียหาบ่เห็นบ่หรือว่าเสียแบบแรกนะ
บ่เห็นได้ทุกมื้อบ่เห็น
เนาะ
อีกสองสามมื้อมื้อหนึ่งสองมื้อนี่หาบ่เห็นรถเนาะ
อืมอืม
เป็นอย่างอื่นเนาะ
บ่คิดว่าเกิดขึ้นไวป่านนี้
ลงสการเพิ่นบ่หรือว่าจั่งใด
ญาติมืออื่นแล้วส่งสการ มืออื่นกับสิส่งสการเดี๋ยวข่อยสิออกมาเช้าภาคเช้าล่ะภาคอันนั้นล่ะข่อยสิมาส่งสการเพิ่นมื้ออื่นน่ะ
โอ้
กลางคืนน่ะข่อยสิไปเฮ็ดเวียกเพิ่นเบิดคืนเด้อ
แจ้งแจ้งปัง
เดือนแข่งกันไปนี่คือ เนาะ
เป็นญาติพี่น้องแบบใดนะเป็น
ป้าเป็นป้า
เป็นป้า
เอ้ย
ป้าแท้ๆบ่ เอ้ยแม่แท้ๆบ่
แบบเอ้ยลูกพี่ลูกน้องแล้วแต่ว่าทำแท้แล้วเนาะ
มื้อนี้สิได้มานำข่อยอยู่บ่หาว่าเพิ่น
เนี่ย แต่เด้อ แต่เด้อได้
ได้มาอยู่แต่เลิกนะ
ก่อนเจ้าอีก คนประเภทอีก
บ่แม่นดอกพระเจ้า บ่ทันข่อยอยู่แล้วแต่ละมื้อแต่ข่อยบ้านไกลกลัว
แม่นเบาลีอยู่ใกล้เนาะ
พอแพทย์ข่อยโทรหาน่ะข่อยออกมาแต่ท้ายแล้วกำลังออกมาแต่บ้าน
พอแพทย์ยังไปหาหญ้าให้ง้ออยู่พระเจ้านี่เจ้าโทรมาน่ะ
โย
แม่น
แล้วเลยตัดผมนี่ร้อนคักเลยได้ ทีมงานเลยให้เราไปอาบได้
เออ
นั่น น้ำนะ เป็นอะไรมาเบิ่งดูดิร้อนแล้วก็
ไปไส
รอแล้วรอแล้ว
เอาไอ้เทิดเอามือวีขึ้นผมนะ
โอเคโอเค
พอแล้ว
คนหล่อนะไอ้เธอนี่หล่อหล่อหล่อ
พอแล้วเหรอพอแล้ว ไปตัดสั้นก็บ่คือเลยเนาะ
พอ
ไปแล้วไปแล้ว
พอแล้วเถอะ
อืม
เพราะว่าคอยเบิ่งกัน
โอ้ย
พอแล้วบ่นี่ฮะ
เป็นชำนี้อหลีช่างนี่
เนาะ <laughs> รอเนาะเบิ่งเบิ่ง
ช่างจำเป็นแน่นี่บ่แม่นว่าช่างเป็นแน่นี่ช่างจำเป็น
นี่นี่นี่ตัดมาให้ไปจันนะนี่
หกร้อยบาทบ่ได้พอเห็นไหม
เรียนนะ
อือ
เออขึ้นแล้ว
คอยชื่อตัดผมตู้แพทย์
ข่อย
ล่ะเลยได้ตัดผมหลายคนมานี่ลูกลูกเต้าเราซื้อ
เออชื่อตะกี้กะห้าร้อยบาท
อ่า
ชื่อตัดให้ลูก
ยังบ่เพบ่
ยังอยู่ตัดอยู่ชูมือนี้ก็ได้
ข่อยขยุข่อยบ่มีลูกชายบ่ได้ชื่อข่อย
มีแต่ลูกสาวเนาะเจ้าเนาะ
ถือมีตัดน้อย
บ่ได้ตัด
ใส่ผม
เริ่มมันมีแนวอันนั้นเราก็เอานั่นเลย
เออ
พอแล้วพอแพทย์
เรียบร้อยพอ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 
รอดแล้วเนาะ
พอเถิด ไป ไปในหนองยามเบ็ดเลย
งอนแตน
อาบน้ำ <laughs> เบิ่งอยู่ทางงอนฮะ
แตนเข้ามายัง
<laughs> สุดยอดสุดยอดใจเย็นใจเย็น
เย็นเย็นเย็น
เย็นได้จ้อยมันนี่ร้อนคักว่า
ล้างให้หน่อยกว่า
ไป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 พี่มาล้างน้ำมอเตอร์สิ หลังจากตัดผมเนาะพี่น้องเอ้ย พอน้องแฝดก็ตั้งกล้องไว้บ่บอสเบิ่งบ่บอสตัดผมให้บ่เทิดพี่น้องเอ้ยเนาะเมื่อกี้นี้ก็ได้ หรือว่าบัดนี้มาเบิ่งบ่เทิดยามเบ็ดหรือว่าอาบน้ำเลยแล้วพี่น้องเอ้ย ล้างผมเพราะว่าคายเนาะ
หลังตัวอยู่
เฮ้ยบ่เทิดขึ้นน้ำเพื่อนน้ำติ่งอยู่ฮะ ฮึบ
กบมันลง
นี่นี่นี่ถึงแล้วนี่
เลย
เอ้า
โอ้ ยว่า
จันโอบอกจันโอว่าเบิ่งยังว่า
ถึงเรือ
จานจาน
บ่แม่น
จานโอ้ ถืออันนี้นี่
ถือแล้วตัวหนึงนี่ถือกบนี่ฮะ กบ
กบกบ
ใช่เป็นกบวะ นี่แล้วเขาว่าตวมตวมตวมนะ
เออถือตัวเดียววะเถิด โอ้ตัวนี้ร้อนนี่ตัวนี้รุดแล้วนี่
ใช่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 
นี่นี่
ว้าย เฮ็ดไอ้นี่
ปิ้ง นี่ปิ้ง
เอ้ย
นี่แล้วเขาว่าตวมตวมนะ
บ่เถิดคือบ่ใส่ปลานะบ่เถิด คือบ่ใส่ปลาน้ำ
ป่าก็มีนั่นเนี่ย
จักดังเลยจะใช่นะ บึ้ง
หอบเลยบ่
อ่า
ไปเพิ่งไป
มันก็เจ้าให้นะใส่ปลานะ
โอ้
ถึกเชย
ได้เป็นกบกลางเว้นก็ถือ
อ้าว
ใช้ใช้
เด้นี่
เอาถืออะไร
แต่เป็นกบแต่เว้นก็ถึก
ตอนเว้นก็ถึกได้
เอามันบุกินคืนเลยมันเอามันนี่เลย
โอ้
เป็นอะไรเพิ่นนี่เนาะลงลงโดดเลย น้ำอาบไว้ใต้บางสบาย
น้ำอาบอยู่ใกล้ๆ พอดีคักได้แล้ว
เจ้าของเราบ่ให้บ่เลย
อาบน้ำนะ
ฮะ
อาบน้ำนะ
เรายันปลาเราตาย
ว้าย
เป็นบริปล่อยที
บ่ให้ดอกอาบน้ำซื่อๆโอ้
อ่านแม่นแล้ว
เอ้า
หลายได้อบ่เถอะทั้งนั้น
บ่นะ ฮะ
ครบหลายเลย
พุ่นพุ่นพุ่นทั้งหน้าเจ้าพุ่น
อันนั้นถือแล้วตัวนั้นพุ่น แจนะ ถือแล้วเบาลีเอ้ย
อ้าวในที่ไหนแล้วกบตัวนี้นะ
นี่ดิจำๆอยู่นะ
ใช่เวทกลางเว้น
อ้าวตัวลง
กบลายขนาด
ใช่กลางเว้นก็ถึงหมดเลยนะ
ถึกถึกถึกตอนเว้นกันได้หมานแฮง บ่เธอต้องอาบเร็ว
มันก็กินเนาะ
ผมนะผมลายได้ในอันนี้นะตบแล้วนะเสือเจ้านะ
จบแล้ว
นี่ดิ เป็นกระถามได้ว่าเสือบ่เธอได้ลายไปช่างร้ายตะกี้อยู่นาดูเงินเนาะ อยู่นาดูเงินผู้พี่น้องเอ้ยเสือบ่เทิด
อ่ามันสุดเลยบ่ฮะ
เจ้าไปใกล้หน่อไม้มีหน่อไม้นะ
ผมก็ยังคุยยังไงอยู่นะ
นี่แล้ว
อู้ กบหลายกบหลายในหนองนี่
โอ้ตอนคืนให้ขี้ลายก่อนเนาะ
บ่เทิดใส่เบ็ดมันแรงนี่ลงเบิ่งเนาะบ่เทิดเลิกบ่
อยากว่าเลยกันกลางคืนนะ
เพราะว่าคือสิประมาณนั่นแหละก็ว่าบ่เลิกหรอก
อ๋อบ่เลิกปานใด ก็ลงไปเรื่อยๆเด้อ
เป็นขี้ข้าเอาพวกเรากลางคืน
บ่แล้ว
กี่ข้านเอากบนะบ่ บ่แล้วสิได้ขนาดนั้นเนาะโอ้ผู้นี้เพียงแอวเพียงเอิก เพียงแค่เอิกกับเพียงแอว
มีแล้ว มีแล้วเห็นบ่อนอยู่ ป่าธรรมชาติได้มันขึ้นมาธรรมชาตินี่ฮะ
คลิปนี้ตัดผมแล้วแล้วก็สิประมาณนี้มาเพิ่มต้องอาบน้ำอาบน้ำ
เห็นบ่กบถึงไปตุ่มตัวอยู่
เออพี่น้องเนาะ
คอยว่าอยู่
ปล่อยบ่
คอยว่ากบถึงแล้ว
ปล่อยบินทบาทเลยบ่
โอเคโอเคพี่น้องเนาะ
ตัวตัวตัวเจ้ายังว่า บ่เห็น
สำหรับตัดผมตัดหยังแล้วก็บ่เทิดผู้อาบน้ำอาบในแล้วพี่น้องเนาะ
สายตาบ่ดีที่เจ้าเนาะ สายตาบ่ดีที่อ่ะเมียตาน้อยว่าบ่เห็นแล้วกบ
หรือว่าสิได้จบคลิปลงไปละพี่น้องเนาะจังไดก็ได้
เออน่ะ
บ่เทิดใส่เบ็ดกบพี่น้องเนาะพอได้ปิ้งเด้นี่พอได้กินหาอยู่หากินหา
แสดงว่ากบอยู่น้องนี่ก็หลายพอควรนี่กินสังเวียน
แมน
อยู่หาอยากก็ได้พี่น้องเนาะ
มันออกจากป่า ป่าละมือนี่มันรีอยู่ในนี่บ่ง่ายๆกบนะ
เอาพี่น้องเนาะก็จะได้จบคลิปไปจะได้ก็ได้พี่น้องเนาะบ่เทิดเพิ่นก็ใส่นี่ผู้ อยากมานอนอยู่พี่แหละพี่น้องเอ้ยเนาะมีแต่ว่าหาเตียงหาหยังเราให้เราพี่น้องเอ้ยเนาะสิเอาเตียงอยู่เฮือนป้าแตวก่อน แล้วก็มุงตูบมุงฐานให้เราก่อนพอได้นอนพี่น้องเนาะ โอเคพี่น้องจังใดก็ฝากติดตามแล้วก็ไลค์ก็แชร์คือเก่าเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ